อัพชุดอัพสกิลพวกอันดิการ์อยู่เต็มไปหมดเลยมีไฟฟ้า

จุดแรก,แรกเลขสามจุด แมทำลายจุดที่สองมีกี่จุดนีด้ When Tinker came around, we got rid of things before we land. Tinker won't like it if we go back to killing each other. Tinker doesn't give us a thought every little thing we do. I like this place better than this tower. Since no one's getting past me. What we <laughs> Why do you <we> <laughs> kill We like it, dude. We'll the men hide in Zunderworld if we can't be met Love you. I can't believe we had to abandon this tower. Security totally fell apart. No idea. Shane, you still got that charger? No, Anyone pen. got eyes on Shane? Someone check on him? Oh, yeah, right. We'll get you! Look no! out! Come out here! Actually, you take this! Bye-bye! <laughs> no more general. that did it barriers fresh out of power and prime for smashing okay that was the way to the main auditorium I know it's blocked Oops, maybe there's a staircase. Or an elevator. Like that elevator. Hey man, I'm thinking. What if you told Finn you're Spider-Man? Yo, Finn, not only did I lie about joining your club, but I'm also the guy trying to stop you. Okay, yeah. We can work on the delivery. Giant armored silo looks promising. เราก็ต่างทุกคนต่างสงสัยว่าแบบไอ้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดว่าจะเป็นที่ที่เก็บนิวฟอร์มมันเป็นแบบว่าดูดิเหมือนเหมือน เป um ็นถังหุ้มก่อนะครับผมคือฟินก็เหมือนเธอเป็นอัจฉริยะเธอก็สานต่อหรือว่าศึกษาจนรู้วิธีที่จะผลิตไอ้ไอ้นิวฟอร์มเพิ่มในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ของไอ้ตัวร้ายไม่สามารถทำได้ To power the others. So, why do you think I should tell that I'm Spider Man? Don't you think she might react badly? Let's make a pros and cons list. Uh... Pro, she's your best friend. Besides me. Con, she's a tinkerer. Pro, talking to her is easier than sneaking around behind her back. Con, the other Spider Man was super clear. Don't tell anyone who you are. You told me maybe if she knows it's you she's fighting she'll rethink the whole tinkerer thing maybe you're right looks like finn's making a new mask a shield up something She comes with เธอฟินพยายามที่จะผลิตอะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่ก็ไม่รู้ไม่ว่าจะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากหรือเป็นโลนะครับเมื่อไหร่ที่สไปเดอร์แมนหรือว่าไมา์เนี่ยสามารถหาทางจัดการกับอาวุธของพวกตัวร้ายได้ปุ๊บฟินก็พยายามที่จะ One's here. Could look around, some. She's here. Take a look around, son. She's here. Take a look around, son. She's a direct connection. Maybe She's a a อันนี้โยงแล้วเหลืออันบนเอ๊ะ she the rest Under underground Gu told of ก็ฟ<อส> <rated> ินก็พยายามที่จะวิเคราะห์มายซคสไปเดอร์แมนว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงแล้วพยายามหาทางที่จะปราบให้ได้ พอเสร็จแล้วก็ต้องไปตรวจที่คอมพิวเตอร์ซึ่งอยู่ไหนคอมพิวเตอร์อ๋ออยูนหนห่หน้าตูเ้ตเลย She คือฟินเนี่ยพยายามที่จะหลังจากเราเห็นโฮโลแกรมเนี่ยเรารู้แล้วว่าฟินเนี่ยพยายามที่จะเหมือนอัดพลังไปที่ไอ, New อ้นิวฟอร์มอะไอปฏิก้อนนิวฟอร์มที่มันอยู่ข้างในไอไอแทงเนี่ยนะเธอพยายามที่จะเอาอะไรก็ตามที่ใส่ไฟฟ้าใส่พลังงานเข้าไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟหรือแบตเตอรี่เหลือก็ตามเนี่ยมาอัดอัดอัดพลังงานเข้าไปเพื่ออะไรเรายังไม่รู้เราเรายังวิเคราะห์กันอยู่ เพราะมันระเบิดได้นะครับอ๋อจะไประเบิดไอ้บริษัทล็อกซอนแต่ว่าสปไปเดอร์แม,มนก็บอกว่าปล่อยให้ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วก็เขาก็จะเอาไอ้เจ้าหลอดนิ่ฟอร์มนนัไป ขาอยู <avier> ่ gel, ที่ไหนสักแห่งแยกย้ายกันหาฉันจะต้องไปเอานิฟอร์มมาให้ได้แต่ก็ต้องจัดการกับผู้ร้ายเสียก่อนคือเพื่อนเราก็ถามอ้าว แล้วเราจะหยุดยังฟินทำไมอ่ะฟินอาจจะคิดถูกก็ได้ในการจัดการกักบพวกไอ้ร็อกซอนให้สิ้นซากนะครับเราก็บอกว่าไอ้ที่พูดกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่การโยนก้อนหินออกนอกหน้าต่างนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเพราะว่าการระเบิดฐานตึกแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คนที่ไม่รู้อินโดนีเนโดนไปด้วยนะครับเอออันนั้นคือเหตุผลของมาส์นะครับ อันนี้เป็นโรงละครเก่านะครับโรงละครเก่า i like your new place is there a phantom anywhere even spider-man's not ready for this so man ก็ไม่สามารถเจอกับสิ่งนี้ได้หรอกมันมีตัวปืนอยู่ไหนนะนี่ไง

Okay, now for the new form. Okay. See? No. Can't let you take that. Boy, he died by me เอาจริงเหรอฉันแค่อยากคุยด้วยเท่านั้นแหละโอ้โหแล้วก็ยังเร็วเลย Get back to you! Oh, move, move, move! Back off! This is between me and God How about we use our words? How about you stop being so flingy? Oh, she not tired yet. ทำไมไม่รู้จักเด็ดจากเหนือที ไปไม่ทันแล้วอ้าวนึกว่าไปไม่ทันหวังว่าเรือเมื่อกี้คงไม่เป็นไรนะอ้าวอีกแล้วจะไปไม่ทันอีกแล้ว Tôi lộp như thế này đi đồ đó có còn đồ bên hắn บอกเหตุผลมาสิทำไมฉันถึงไม่ควรฆ่าแกเหตุผลนั้นก็คือถอดหน้ากากนั่นเองเพราะว่าแม่ฉันคงจะโกรธมากไงล่ะไม้ไม้หยุดอย่างนี้นะทั้งสองคนตำรวจตำรวจ กระดูกท hey. ี่คงน่าจะหักไปสักที่สองที่สามที่กับฟินเป็นไงบ้างไม่ค่อยดีเลยเราก็จะปรึกษาลุง เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับทุกอย่างลุงว่าหรือเปล่าลุงบอกก็เดี๋ยวลุงโทรกลับขอเคลียร์ธุระก่อนตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฟินอยู่ไหนและนิฟอร์มอยู่ไหนดังนั้นฉันจะต้องฆ่าเวลาสะหน่อยกับการเช็คแอปปรากฏว่าพอเช็คปุ๊บไม่เหลืออะไรเลยเพราะผมเคลียร์ไปล่วงหน้าหมดแล้ว <c oughs>